สวัสดีค่ะ หัวใจสำคัญของการประเมินวิทยฐานะก็คือการส่งผลงานวิชาการถูกต้องไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้น เราต้องประเมินด้านที่ 1 กับด้านที่ 2 ก่อน นั่นคือด้านวินัย คุณธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ และด้านผลการปฏิบัติงานนะคะวันนี้อู้มี trick เล็กๆนะคะ ในการทำคลิปวิดีโอนำเสนอในด้านที่ 1 และด้านที่ 2 อย่างไรให้เข้าตากรรมการนะคะ โดยที่เราสามารถชี้นำกรรมการได้ด้วยว่าเราทำแล้วเราจะได้คะแนนเท่านี้นะคะทำอย่างไรให้ไม่หลงทางเข้าตากรรมการเป๊ะแน่นอนนะคะ ไม่รอช้าค่ะ ไปดูดีกว่าค่ะ ไปดูสิคะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งแล้วในคลิปนี้นะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยอุได้แชร์ในเรื่องของการทำอีบุ๊กในรูปแบบของการประเมินวิทยาฐานะ ก็คือเราทำอีบุ๊กในแฟ้มสมรรถนะใช่ไหมคะ คราวที่แล้วเนี่ยเราเซฟออกมาเป็น PDF เพื่อที่จะไปทำอีบุ๊กแต่ในคลิปนี้เราเอาไฟล์เดิมนั่นแหละตัว PowerPoint ตัวเดิมแหละ แต่เราจะเซฟออกมานามสกุลจุด zip เพื่อเราจะเอาไปทำคลิปวิดีโอนำเสนอนะคะอุ๊ขออนุญาตนำเสนอทีละขั้นตอนก่อนนะคะ เอาในเรื่องของไฟล์ที่เราจะเอาไปทำคลิปก่อนนะคะ เราจะต้องเซฟก่อน คราวนี้อุ๊ขออนุญาตเอาสมรรถนะที่ 1 แล้วกันนะคะ ปิดชื่อกับหน่วยงานเหมือนเดิม ขอความเป็นส่วนตัวเหมือนเดิมนะคะ เราจะเซฟมันออกมานะคะ โดยที่ไม่ใช่ PDF แล้วนะคะ อุเกริ่นไว้แล้ว เราจะเซฟออกมาในรูปของจุด zip นะคะทำไมถึงเซฟออกมาเป็นรูปของจุด zip อ่ะลองกดบันทึกดูนะคะ มันขึ้นมาถามเรา จุดประสงค์ที่เราจะเซฟเป็นจุด zip เพราะว่าเราต้องการ e-book เนี่ย หรือว่า PowerPoint ที่เราทำเนี่ยให้มันกลายเป็นรูปภาพ เราจะบันทึกแต่ละสไลด์ให้เป็นรูปภาพ มันถามเราว่าเราจะบันทึกแบบไหนทั้งเฉพาะภาพปัจจุบันหรือว่าทุกๆภาพ อูก็เลือกทุกๆภาพนะคะ แนะนำให้เลือกทุกๆภาพ เราจะทำทุกๆภาพ ถ้าภาพของเรามันเยอะสไลด์มันเยอะมันก็จะใช้เวลาเซฟนานนิดนึงนะคะ เซฟนานนิดนึง ระมัดระวังในเรื่องของความใหญ่โต <laughs> ของเรื่องรูปภาพด้วยนะว่ารูปมันไม่ควรเกิน 150 เมกนะที่เมื่อวานอุคุยกันไปนะคะ คราวนี้เราลองไปดูว่ามันเซฟออกมาแล้วมันเป็นยังไง ก็คือตัวนี้นะคะ มันจะแยกทุกรูปในสไลด์ เมื่อกี้มันมี 51 สไลด์ มันจะเซฟ 1 สไลด์เป็น 1 รูป เห็นไหมคะ เนี่ย มันจะเซฟสไลด์ 1 สไลด์เป็น 1 รูป เราจะเอารูปเนี่ยแหละไปทำคลิปวิดีโอในการนำเสนอนะคะ ส่วนคลิปวิดีโอที่เราจะนำเสนอเนี่ย อูได้เกริ่นไปว่าทำคลิปวิดีโออย่างไรให้เข้าตากรรมการ แล้วก็ไม่หลงทางนะคะ อย่าลืมว่าตัวเนี้ยสมรรถนะทั้งหมดหรือในแฟ้มสมรรถนะทั้งหมดของเราเนี่ยรูปภาพทั้งหมดเนี่ยเป็นภาพจริงที่เราได้ทำจริงเป็นผลงานของเราจริงในปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ คราวนี้เราจะไปทำในคลิปวิดีโอทำอย่างไรให้เข้าตากรรมการและไม่หลงทางนะคะ อูก็จะขอกล่าวไปถึงตัวนี้นี่นะคะ อย่าลืมว่าวันที่ประเมินกรรมการเขามีตัวนี้อยู่ในมือนะคะ นั่นก็คือแบบประเมินคุณภาพการปฏิบัติงานที่คุณครูทุกท่านส่งให้คณะกรรมการนะคะ คณะกรรมการจะมีตัวนี้อยู่ในมือ เพราะฉะนั้นเราจะมาทำคลิปหนึ่งหนีไม่พ้นว่าเราจะต้องทำคลิปวิดีโอผ่านกระบวนการการตัดต่อวิดีโอนะคะ คุณครูจะบอกว่าฉันทำคลิปไม่เป็น ไม่เป็นไม่ได้แล้วนะคะ เราอยู่ในยุคที่ต้องสอนออนไลน์ ในยุคของการประเมินวิทยาฐานะที่เป็น WPA ที่จะต้องทำคลิปวิดีโอให้เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องอัดเสียงเสียก่อนนะคะ อัดเสียงซะก่อน อัดเสียงอย่างไรให้ไม่หลงทางมาดูกันนะคะ คุณครูลองมาดูในคะแนนผลการตัดสินที่ตัวเนี้ยเราให้กรรมการเขาไปเนี่ยเล่มเนี้ย เพราะฉะนั้นกรรมการเขาก็จะมาดูเลยว่าคุณครูเนี่ยนำเสนอตรงกับคะแนนตรงไหนที่จะสามารถให้ได้ เราไม่จำเป็นต้องให้คณะกรรมการเป็นคนมาตัดสินเราทั้งหมดนะคะ เราสามารถชี้นำได้ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา คุณครูทำผลงานได้ถึงระดับ 4 เชียวนะ นะคะ ในด้านของคุณภาพด้านความถูกต้อง แล้วก็ครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ย คุณครูทำได้ถึงระดับ 4 เพราะฉะนั้นเวลาคุณครูนำเสนอในคลิปวิดีโอก็จะต้องอัดเสียงว่าข้าพเจ้ามีผลงานมีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์เกือบทุกรายการ และเป็นแบบอย่างได้ โดยมีร่องรอยและบันทึกร่องรอยคุณภาพดังนี้ ในช่องนี้มันก็จะเป็นร่องรอยทั้งหมดที่คุณครูได้ทำจริงนะคะ ตรงช่องนี้มันจะไปสะท้อนที่เราอัดเสียงไปเมื่อกี้คือระดับที่ 4 ถ้ากรรมการเขาเห็นว่าคุณครูได้ทำจริง ภาพออกมาเป็นภาพจริง มีผลงานจริง สะท้อนให้เห็นระดับนี้จริง เขาก็จะให้คะแนนคุณครูตามที่คุณครูได้ชี้นำไป แต่ถ้าคุณครูเสนอไม่เป็นตามจริง คุณครูบอกว่าอ้าวฉันทำได้ระดับ 4 นะ แล้วฉันก็ลงผลงานตามนี้ตามที่ฉันได้ทำนะ แต่ไม่รู้มีความไม่จริงอยู่ด้วย ในเมื่อมันไม่มีความไม่จริงอยู่ด้วยอย่าลืมนะคะ คณะกรรมการในนั้นน่ะ 1 เป็นผอ.โรงเรียนของเรา ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาเรา 2 เป็นหนึ่งในคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนเรา นะคะ อาจจะถ้ามีคุณครูที่มีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญหรือชำนาญการพิเศษในด้านที่เรายื่นประเมินอยู่ และเป็นกรรมการเขาจะเห็นผลงานเราจริง ส่วนกรรมการที่เป็นกรรมการนอก เช่น ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาที่เป็นต้นสังกัดของเราอีกทีหนึ่ง เขาไม่ได้มาคลุกคลีกับเราทุกวัน เพราะฉะนั้นเขาจะตัดสินจากตาที่เขาเห็น ภาพที่นำเสนอมาให้เขาเนี่ยจริงไหมนะคะ จริงหรือไม่จริงเนี่ย ความจริงหรือไม่จริงเนี่ย เขาอาจจะตัดสินไม่ได้ แต่เขาดูจากร่องรอยที่เขาเห็น แต่คนที่คิดเชิงลึกนั่นคือผู้บังคับบัญชาที่เป็นผอ.โรงเรียนเรากับคุณครูที่เป็นกรรมการเรา เพราะฉะนั้นอุแนะนำว่าผลงานต้องเป็นผลงานจริงนะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราได้ระดับ 4 เราได้ระดับ 3 ก็เอา 3 เพราะฉะนั้นเวลาอัดเสียงก็เป็นข้าพเจ้าผลงานมีผลงานมีความถูกต้อง ครบถ้วนสมบูรณ์เป็นส่วนใหญ่ ตามเอกสารบันทึกร่องรอย ดังนี้ 1 แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษา อันนี้ยกตัวอย่างที่เป็นของอุนะคะ ของคุณครูอาจจะไม่ใช่ตรงนี้ แล้วก็แนะนำว่าการประเมินวิทยาฐานะมันคือสิ่งที่เป็นขั้นสูงขึ้นมา ระดับ 1 และ 2 ไม่ควรมีนะคะ ไม่ควรมี อันนี้อุขอแนะนำ เมื่อคุณครูอัดคลิปเสียงเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าไปสู่กระบวนการของการทำคลิป แต่อุก็ยังกังวลอีกอย่างหนึ่งแอบกังวลแทนคุณครูว่ามันมีอีกตัวหนึ่งในด้านที่ 1 ที่เป็นคุณธรรม จริยธรรม วินัย และจรรยาบรรณวิชาชีพ ที่มันเป็นนามธรรมนะคะ มันเป็นนามธรรม อย่างเช่นอุยกตัวอย่างอย่างข้อ 6 เนี่ย ข้าพเจ้าเอาใจใส่ครอบครัวสม่ำเสมอ ถามว่าใครรู้ เรารู้ <laughs> เรารู้คนเดียว กรรมการที่เขามาประเมินเราเขารู้ไหม ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราจะนำเสนอตรงนี้อย่างไร ภาพที่เราสร้าง ภาพใดที่มันจะสะท้อนตรงนี้ให้เป็นรูปธรรมชัดเจนนะคะ แล้วเวลาอัดเสียงของด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณเนี่ย คุณครูอัดเสียงเรียงตามข้อไปเลยนะคะ เช่น ตอนที่ 1 พฤติกรรมด้านการรักษาระเบียบวินัย ข้าพเจ้ามีการวางแผนในการใช้เวลาและเข้าประชุมก่อนเวลาทุกๆครั้ง หากข้าพเจ้ายืมเงินเพื่อนร่วมงาน ข้าพเจ้าจะใช้คืนก่อนหรือตามกำหนดเวลา และข้าพเจ้ารู้สึกภูมิใจที่ได้ร่วมงานอะไรก็ว่าไป แต่ว่ามันจะต้องตรงกับ 20 ข้อนี้นะคะ อย่าออกนอก 20 ข้อนี้เด็ดขาดในด้านของพฤติกรรมการรักษาระเบียบวินัย ถ้าเราไม่หลงทาง กรรมการไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์แล้วว่าจะให้คะแนนเท่าไหร่ กรรมการก็จะดูตามที่เราเสนอ ซึ่งมันตรงกับแบบประเมินตัวเนี้ยที่เราให้กรรมการเข้าไปทั้งสองอันนะคะ พอเห็นภาพเนาะ เมื่อเห็นภาพแล้วเนี่ยทำตามนี้ทุกอย่าง ชี้นำกรรมการได้ทุกอย่างตามนี้ คุณครูจะได้คะแนนในด้านที่ 1 และ 2 สูงมากนะคะ อย่าหลงทางสเปะสปะ ให้รายงานหรือนำเสนอตามความเป็นจริงนะคะ เดี๋ยวอุ๊ก็จะขออนุญาตไปตัดต่อในโปรแกรม KineMaster ที่อุ๊ถนัดนะคะ แต่ว่าอุ๊จะขออนุญาตไปตัดต่อในโทรศัพท์นะ เพราะว่าอุ๊ถนัดในการตัดต่อในโทรศัพท์ แต่คุณครูสามารถทำคลิปหรือตัดต่อคลิปของคุณครูได้เลยนะคะ ตามโปรแกรมที่คุณครูถนัดนะคะ ขออนุญาตเดี๋ยวจะขอเปลี่ยนหน้าจอไปสู่ของหน้าจอ KineMaster นะ
คราวนี้เข้ามาหน้าจอ KineMaster นะคะ เลือก Create New เลือก 16:9 นะคะ เสร็จแล้วก็ไปเลือก Background ขออนุญาตเลือกเป็นท้องฟ้านะคะ ดึงไว้ให้มันยาวสักหน่อยประมาณ 1 นาที ถ้าจำไม่ผิด หลังจากได้ Background เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกคลิปเสียงที่เราได้อัดไว้แล้วนะคะ คลิปเสียงมันก็จะเป็นรูปนะคะ แต่เราจะทำให้รูปมันหายไป ก่อนที่เราจะทำให้รูปมันหายไปน่ะ เราเลือกเพิ่มเสียงไว้สักหน่อยก่อน ให้มันเสียงดังที่เราแล้วค่อยไปหลีเอาข้างนอกนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกที่ Chroma Key เลือกเปิดนะคะ ชึบ หายไปแล้วนะคะ คราวนี้มันก็จะได้ยินแต่เสียง อ่ะ ลองมาทดสอบดู ด้านคุณภาพการปฏิบัติงานประกอบไปด้วย สมรรถนะหลักและสมรรถนะประจำสายงาน สมรรถนะหลักประกอบด้วย สมรรถนะที่ 1 ขออนุญาตตัดตรงนี้นะคะ จะเอาตรงนี้เป็นหัว เอามันหน่อยเดียว สมรรถนะที่ 1 การมุ่งผลสัมฤทธิ์ เราก็จะได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาใส่ตัวอักษรซะก่อน สมรรถนะที่ 1 หนูจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานานมาก การมุ่งผลสัมฤทธิ์ เดี๋ยวก็แต่งตัวหนังสือเอาเป็นชลบุรี มีขอบสักหน่อยหนึ่งให้มันเด่นขึ้นมาดูแล้วมันสะดุดตานะคะ เสร็จแล้วสมรรถนะที่ 1นะคะ ใส่เอฟเฟกต์นิดนึง ใส่นิดๆหน่อยๆนะคะ ได้แล้วสมรรถนะที่ 1 คราวนี้เราก็เอารูปมาใส่นะคะ รูปที่เราเซฟมาจำได้ไหม ที่มันเป็นจุดจิ๊บนะคะ เราก็เอารูปมาใส่ชึบ สมรรถนะที่ 1 ตรงนี้สมมุตินะคะ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ไปหน่อย ให้มันดูมีอะไร <laughs> ให้มันดูมีอะไรนิดนึงนะคะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกด้วย นะคะ สมรรถนะที่ 1 ลองดู
ความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในหน้าที่ ให้มีคุณภาพถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์
กว่าจะความหมายมัน
มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และมีการพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ตัวบ่งชี้ที่ 1.1
ตัวบ่งชี้ที่ 1.1 นะคะ ก็เอารูปมาใส่เหมือนเดิม เมื่อกี้ที่เราเป็นจุดจิ๊บเท่าไหร่เนี่ย เราก็ <laughs> ต้องนั่งใส่หมดเลย แต่ถามว่า ว่ามันก็สะดวกสบายอยู่นะ นะคะ มันก็แบบไม่ต้องมานั่งเลือกรูปทีละอันทีละอัน เราทำงาน2ชิ้น แล้วเราก็ได้ใช้ด้วย
1.1 คุณภาพงานด้านความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ ข้าพเจ้ามีผลงานที่มีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์เกือบทุกรายการ และเป็นแบบอย่างได้โดยมีบันทึกร่องรอยคุณภาพได้แก่ พัฒนาการศึกษา โดยมีบันทึกร่องรอยคุณภาพได้แก่
เราก็ต้องทำไปต้องตัดต่อแล้วต้องดูเสียงอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องให้มันตรงกับเสียงอ่ะ มันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ คราวนี้เราก็เอารูปมาใส่ มันขึ้นอยู่ที่คลิปเสียงเรานะ เราต้องอัดคลิปเสียงให้มันโอเคนะคะ ให้มันชัดเจน ให้มันครอบคลุม อันนี้ใส่ไปพร้อมกัน2สไลด์เลยแล้วกัน 2สไลด์จริงๆมันก็เป็น4รูปนะ เราประหยัดพื้นที่ไงตั้งเอฟเฟกต์ให้มันหน่อย ให้มันเหมือนกันนะคะ
ยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ แผนปฏิบัติการประจำปีการ
ขออนุญาตตัดเหลือแค่นี้นะคะ ขออนุญาตตัดเหลือแค่นี้เพื่อที่จะให้มันกระชับเวลา ถามว่าจริงๆอูก็ได้ทำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมีตัวอย่างให้ดูว่าทำไปแล้ว คราวนี้เราลองมา เพลย์ดูนะคะ จริงๆเราต้องใส่ทั้งหมดเลยนะในสมรรถนะ
ขณะที่ 1 การมุ่งผลสัมฤทธิ์หมายถึง ความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในหน้าที่ ให้มีคุณภาพถูกต้องครบถ้วน สมบูรณ์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และมีการพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ตัวบ่งชี้ที่ 1.1 คุณภาพงานด้านความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ ข้าพเจ้ามีผลงานที่มีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์เกือบทุกรายการ และเป็นแบบอย่างได้โดยมีบันทึกร่องรอยคุณภาพได้แก่
แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำพัฒนาที่ 1 ขออนุญาตตัดแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วคราวนี้เราจะ export ออกไป แต่ถามว่าตัวที่อูทำแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดู อันนี้อูคือสอนวิธีการทำเฉยๆว่าเราเซฟมาเป็นจุดจิ๊บแล้วเราเอามาทำคลิปวิดีโอเนี่ยโดยต่อเนื่องจากแฟ้มสมรรถนะเลยโดยที่ไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนนะคะ เราทำทีเดียวเลยแล้วก็ต่อเนื่องได้ยาวเลย อย่าลืมนะคะ อย่าหลงประเด็น การอัดคลิปของเราสำคัญมากนะคะ คลิปคือหัวใจสำคัญของคลิปนี้เลยนะคะ เราจะชี้นำกรรมการอย่างไรอยู่ขึ้นอยู่ที่เราอัดคลิปนั่นแหละ เพราะฉะนั้นห้ามหลงทางเด็ดขาด ในด้านที่ 1 เราก็ต้องทำให้เห็นเป็นรูปธรรมด้วยนะคะ เดี๋ยวคราวนี้อูจะพาไปดูในที่อูทำเสร็จแล้วนะคะ อูจะขออนุญาตออกจากหน้านี้ไปก่อนนะ แล้วอูก็จะไปให้ดูว่าคลิปวิดีโอที่อูทำเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะคราวนี้เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าคลิปที่มันสำเร็จแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง ให้สังเกตนะคะอูแนะนำให้สังเกตคลิปเสียงที่พูดกับภาพ ความชัดเจนของการนำเสนอ สังเกตดูนะคะว่ามันจะไม่ออกนอกกรอบเลย เราชี้นำให้กรรมการเห็นตามที่เราต้องการให้เห็นนะคะ ในภาพแล้วก็ระดับที่เราได้ชี้นำไปแล้วข้างต้น ลองสังเกตดูดีๆนะคะ ด้วยสมรรถนะที่ 1 การมุ่งผลสัมฤทธิ์หมายถึงความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานในหน้าที่ให้มีคุณภาพถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และมีการพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ตัวบ่งชี้ที่ 1 คุณภาพงานด้านความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ ข้าพเจ้ามีผลงานที่มีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์เกือบทุกรายการ และเป็นแบบอย่างได้โดยมีบันทึกร่องรอยคุณภาพได้แก่ แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา คู่มือการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา รายงานประจำปี SAR หลักสูตรสถานศึกษา คู่มือการนิเทศการสอน สรุปโครงการนิเทศการสอน เอกสารวัดและประเมินผล สมุดลงเวลาปฏิบัติงาน สมุดบันทึกเวรยามรักษาการ สรุปโครงการต่างๆ สมุดขออนุญาตออกนอกบริเวณโรงเรียน บันทึกการส่งงานของครู คู่มือบทบาทและหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมุดนิเทศการเรียนการสอนรายวัน ทะเบียนครุภัณฑ์ สมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร บัญชีเงินรายได้สถานศึกษา บัญชีค่าใช้จ่าย บัญชีรายได้สะสมเป็นต้น จากคลิปที่ให้ดูไปนะคะ ที่เป็นการนำเสนอในส่วนของที่อุทำนะ ก็จะเห็นชัดเลยว่าคลิปเสียงที่อุอัดนะคะ กับหลักฐานเอกสารเนี่ยมันไปในทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นให้นึกซะว่าใจเขาใจเรา เราไปเป็นกรรมการเราอยากดูอะไรนะคะ เราจะประเมินยังไง กรรมการเขามีธงของเขาอยู่แล้ว ที่อุอธิบายไประดับของสมรรถนะ 1 2 3 4 นั่นคือธงของเขา ถามว่าครูจะหาเอกสารล่องลอยเนี่ยมาตอบโจทย์หรือธงของเขายังไง อย่าหลงทางนะคะ อันนี้อูก็ย้ำไว้ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนครูทุกท่านด้วย ใครหลายคนกล่าวว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่สบาย แต่ว่าไม่ได้สบาย แต่ความภาคภูมิใจของเราเนี่ยมันหอมหวนนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้อูด้วย อูก็จะมีอะไรมาแชร์แบบนี้อีก โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับประเมินวิทยาฐานะต่างๆ ที่คุณครูอยากรู้นะคะ ฝากดูในแอปของ YouTube นะคะ กด Subscribe ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เวลาแชร์รบกวนแชร์ใน YouTube นะคะ เอาลิงก์ของ YouTube ไปแชร์ อย่าเอาลิงก์ของเฟซไปแชร์ เราจะได้อยู่กันไปนานๆเนาะ ถ้ากด Subscribe เนี่ยพอมีคลิปใหม่ๆมาเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้อูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ